ใช่ครับเนี่ยตอนนี้ผมลงทุนไปแล้วล้านกว่าบาท ตัวนี้จะเป็นหัวเผาควันนะครับ ตัวนี้จะเป็นหัวเผาควันแล้วก็ตัวล่างนี่จะเป็นหัวเผาศพ ซึ่งทำงานสองห้อง แยกกันเป็นอิสระ <coughs> ส่วนสองตัวนี้จะเป็นกองน้ำมันครับเพื่อป้องกันฝุ่นผงต่างๆเข้าไปในตัว burner ซึ่งจริงๆแล้วกองเนี่ยเราไม่ได้กองแต่ตัวนี้นะครับมันกองทั้งหมด3ชั้นกว่าจะเข้าไปถึง burner เพราะว่าใต้ถังมันจะมีกองอีกสองที แล้วก็ในส่วนของตู้ control ไฟฟ้า ตู้ control ไฟฟ้าเนี่ยครับ ทั้งหมดเป็นเทคโนโลยีของญี่ปุ่นครับเป็นของมิตซูบิชิทั้งหมดเลย ยกพวกนี้ครับเป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าของมิตซูบิชิทั้งหมดยกเว้นในส่วนของข้างบนที่เป็นของเยอรมันเป็นของโอมรอน ถ้าสวิตช์พวกนี้ครับดูได้เลยครับของเราไม่มี ญี่ปุ่นปนเลยของเราจะเป็นของยุโรปทั้งหมดเพราะว่า <coughs> จะเป็นของเทเลทั้งหมดครับ ไม่ว่าจะเป็นเตาสำรองหรือเตาที่เป็นเตามาตรฐานที่ติดตั้งที่เมรุ เราเลือกวัสดุอุปกรณ์ให้เหมาะสมเราคิดว่ามันน่าจะคงทนที่สุด ทางบริษัทก็ได้เล็งเห็นว่าวัดไผ่ล้อม ได้เสียสละเพื่อ ประชาชนที่กำลังเดือดร้อนจากพิษภัยจากโรคโควิด -19 ณ ปัจจุบัน เราจึงมีนโยบายที่จะร่วมด้วยช่วยกันกับทางวัดไผ่ล้อมเพื่อจะดำเนินการอนุเคราะห์ตามเจตนาของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าวาดในครั้งนี้
ก็ที่สำคัญก็ต้องขออนุโมทนาขอบคุณบริษัทสยามเอนจิเนียริ่ง แอนด์เทคโนโลยี
ครับ
จำกัดนะครับ ซึ่ง ต้องบอกเลยว่าที่เชื่อมั่นได้เพราะว่าเขาทำเอง ก่อปล่องเองอะไรเองหมดเนี่ยเจ้าของเองทำเองหมดเราก็สบายใจ แล้วก็มันก็จะเป็นเรื่องที่ต่อเนื่องไปอย่างที่บอกฮะต่อเนื่องไปช่วยเหลือ ผู้ที่เสียชีวิตไม่ใช่จะเป็นแต่ ผู้เสียชีวิตจากไวรัสโคโรนาโควิด -19 รายแรกอาตมานี่ดีใจมากเป็นผู้ที่เสียชีวิตธรรมดาส่วนผู้เสียชีวิตจากโควิดนั้นน่ะ มันเป็นสิ่งที่ มันเหมือนถูกจับให้เสียชีวิตเลย โดยไม่มีการล่ำลา นั่นคือไม่ปกติเพราะฉะนั้นตอนนี้มันยังมีเยอะอาตมาก็กลัวก็จะต้องรองรับ
ครับ
แล้วก็เตรียมพร้อมให้ดีที่สุดคือตอนนี้นะครับไอ เตาเผา ศพที่เราใช้อยู่ก็คงจะปิดการใช้แล้ว นะครับก็เตา อันนี้ เตาสำรองนะครับ ก็ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับก็คือใช้ได้แล้ววันนี้ก็ เป็นรายแรกที่ในการทำพิธีฌาปนกิจแล้วก็ มันรุ่นใหม่แล้วครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะดีหมดทุกอย่างนี่ก็ได้ข่าวว่าใช้ การเผาเนี่ยประมาณแค่1 ชั่วโมงเอง แล้วก็เสร็จรุ่ล่วงเลยเต็มที่ก็ไม่เกินชั่วโมงเศษๆนั่นเอง นะครับแล้วก็เร็วแล้วก็ประหยัดน้ำมันลงไปอีกคือตอนนี้นะครับ คุยกับช่าง วันละ4นี่รับได้แน่นอน ก็คือตั้งเวลาไว้เลย9 โมงเช้ารายแรก11 โมงเช้ารายที่2แล้วก็บ่าย2รายที่3และสุดท้าย5 โมงเย็นรายที่4ใช้ระยะเวลาเนี่ยประมาณ2 ชั่วโมงถึง3 ชั่วโมงต่อ1เองนะฮะ ก็สามารถที่จะทำได้นั่นเองตอนนี้ ทางช่างเขาบอกเลยวันละ4นี่สบายๆประมาณ1 เดือน เตาน่าจะเสร็จ